สวัสดีครับ ก็หยุดทำคลิปไป 2-3 วันนะครับ ก็ไม่สบายนะครับ ก็ไปติดเชื้อโควิด จริงๆไม่ได้รุนแรงนะครับ มันก็เหมือนเป็นไข้หวัดทั่วไปเนี่ยนะครับ เสียงเลยแหบแห้งไอบ้างนะครับ ก็เลยพักผ่อนนะครับ ก็วันนี้ก็ดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นมากนะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับที่เป็นห่วงให้กำลังใจมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูพระชุดนี้กันหน่อยนะครับ ก็เป็นต้องบอกว่าเนื้อเขาเรียกเกล็ดกระดี่หรือเนื้อทรายเลยนะ เนื้อจะผสมทองแน่นอนนะครับ เพราะว่าไปตรวจค่ามานะครับ แล้วนอกจากพวกแร่ต่างๆนะ เม็ดพระธาตุเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นพระที่หายากนะครับ ต้องบอกว่าหายากนะครับ พระชุดนี้ ผมเฝ้าดูอยู่ทุกวันนะครับ ไม่ค่อยมีหลงมานะครับ ไม่มีเห็นนะครับหายากมากนะครับ